สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะกลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า tarot นะคะวันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นนะมีประเด็นชาวราศีสิงห์นะใครไม่มีประเด็นให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะเดี๋ยวมันเป็น mindset ที่ไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณชาวราศีสิงห์พลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยานะคะคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาหรือราศีแบ่งแบบไหนก็ได้เลือกที่ตรงกับคุณนะเพราะว่าพลอยไม่ได้ซีเรียสนะดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวด้วยอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ดูเป็นแค่แนวทางนะเป็นดวงโดยรวมคุณก็ดูเป็นแค่แนวทางอันไหนดีอันไหนใช่คิดว่าดีก็สามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้ถ้าไม่ดีปล่อยผ่านไปเลยค่ะอย่าไปซีเรียสนะคะเพราะว่าพลอยบอกแล้วเนาะนะเป็นดวงโดยรวมนะอาจจะสลับกันได้ด้วยนะคะสลับกันได้นะคะ แล้วก็อย่าเอาเรื่องราวพวกนี้ไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาเลยค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วแล้วใครที่แอดไลน์ไม่เป็นก็เข้าไปใต้คลิปกดลิงก์ได้เลยค่ะนะก็จะเพิ่มเพื่อนกันอัตโนมัติราคาค่าครูสามสิบนาทีสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่สิบห้านาทีห้าร้อยบาทนะคะสี่สิบห้านาทีถ้าสงสัยว่าเอ้ยต่างกันยังไงก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะช่วงนี้พลอยก็เปิดรับสอนนะสอนอ่านไพ่แบบออนไลน์นะคะใครอยากเรียนก็แอดไลน์มานะคะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไว้ละเอ่อ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้แล้วอย่างที่บอกไว้เลยนะใครที่อยากมีรายได้เสริมหรืออยากมีรายได้ประจำจากการเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่นะคะก็แอดไลน์มาค่ะใครที่เข้ามาใหม่พลอยฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยเรื่องราวพวกนี้นะคะเป็นช่วงครึ่งเดือนละอ้อไม่ใช่ค่ะต้นเดือนนะต้นเดือนสิงหานะชาวราศีสิงห์นะเอ่อเป็นต้นเดือนสิงหาคมนะหนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนะว่าชีวิตโดยรวมของพวกคุณความรักของพวกคุณเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ อ่าขอดูหน่อยนะคะว่าชาวราศีสิงห์อดีตที่ผ่านมานะ ควีนถือถ้วยอัศวินถือไม้ควีนถือดาบนะแล้วก็ สองถ้วยนะแล้วก็ Temperance ความสัมพันธ์ของพวกคุณคนหนึ่งอารมณ์อ่อนไหวมากๆนะคะขี้น้อยขี้น้อยใจคิดถึงนะอารมณ์ตอนนี้นะอารมณ์เหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงเลยอารมณ์ผู้หญิงผู้หญิงแต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งอ่อนไหวนะแต่คนหนึ่งนะค่อนข้างแบบ ฟึดฟัดอะค่ะฟึดฟัดหรือไม่หรือเอาแต่ใจตัวเองอารมณ์แบบนั้นนะหรือมีแรงต่อต้านแล้วก็เอาแต่เรื่องไม่สบายใจมาใส่กันนะมีทะเลาะกันด้วยมีคำพูดแต่ว่าภาวะของกันเนี้ยพลอยว่ามันอาจจะเกิดขึ้นว่าพวกคุณมีปัญหากันก็เลยเลือกที่จะหันหลังให้กันปัญหาอาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของงานด้วยหรือมีคนที่แทรกเข้ามานะเรื่องร้อนเรื่องไม่สบายใจของพวกคุณที่ที่มันเกิดขึ้นมามาทำให้พวกคุณต้องหันหลังคนนึงก็น้อยใจนะน้อยใจเสียใจนะน้อยใจเสียใจ อีกคนนึงนะ อีกคนหนึ่งก็มีแรงต่อต้านนะ อาจจะเป็น เอ่อ อารมณ์เหมือน เหมือน เหมือน เอ่อ โกรธกันนะ โกรธกันหันหลังให้กัน หรือมองอีกด้านหนึ่ง พลอยว่าในอดีตเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นตรงเนี้ย มีคนแทรกเข้ามานะ มีคนที่มาเป็นความสัมพันธ์ ฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีผู้หญิงอยู่สองคนก็ได้นะ อยู่สองคนนะ คนหนึ่งก็ เออ อายุมาก ไอ้คนหนึ่ง มันอายุแบบไล่เลี่ยกันนั่นแหละ แต่ว่าดูว่าเป็นคนที่แบบ คนหนึ่งก็จู้จี้จุกจิก เป็นแม่บ้านก็ได้ อีกคนหนึ่งก็ขี้น้อย ขี้น้อยใจอะไรประมาณนี้นะ ในอดีตที่ผ่านมาบ่งบอกถึงอะไรนะ บ่งบอกถึง เอ่อ ความรักที่มันเคยดีอะค่ะ แต่มันรู้สึกได้ว่า ฉันน่ะเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียว ฉันน่ะเป็นคนที่พยายามเสนอทุกอย่างให้คุณ ให้คุณดูแลคุณ เอ่อ ดูแลคุณ ใส่ใจคุณ รักคุณ แต่คุณเป็นฝ่ายที่รับอย่างเดียว แต่ว่าสุดท้ายมันเหมือนอารมณ์ที่มันยัง มันยังดึงกันมา balance อยู่เรื่อยๆ อาจจะเป็นความการคบซ้อนมี เอ่อ คนอื่นแทรกเข้ามาด้วยนะ แต่ว่าก็พยายาม balance ไว้นะ พยายามปรับให้ทุกอย่างมันสมดุล แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำอะค่ะ อารมณ์แบบ อารมณ์แบบมันไม่ได้อะค่ะ นะ อารมณ์แบบ อืม นะ เสียใจเศร้าใจอยู่ตรงนี้นะ มีคนกำลังรู้สึกเก็บกด รู้สึกแย่กับอารมณ์แบบนี้นะ เรื่องราวแบบนี้นะ มาดูกันว่าขอไพ่ให้ชาวราศีสิงห์ห้าใบค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ห้าใบ ขอไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ห้าใบค่ะ โอ้โห อัศวินถือไม้มาอีกแล้วนะคะ โอ้ไพ่สีแบบสีแดงเลยนะ โอ้ จริงๆด้วยนะ ไพ่สีแดงเลยนะ ไพ่ธาตุดินขึ้นมานะ ธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันนะ แล้วก็มีธาตุไฟได้ด้วยนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ โอเคค่ะ แล้วก็มาดูกันคู่กรณีค่ะ สี่ดาบนะ เออ แล้วก็เจ็ดเหรียญ แล้วก็หกไม้เท้าค่ะ หนึ่ง อ่า เด็กถือไม้ค่ะ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ อ่า ถ้ามองจากความสัมพันธ์ตอนนี้พลอยรู้แหละนะ พลอยรู้แหละว่าใครนะ มองจากไพ่อาจจะสลับกันได้เนาะ แต่พลอยมองจากลักษณะของไพ่ว่าไพ่อยากบอกใครถึงใครนะ ไพ่ของชาวราศีสิงห์ เอ่อ เป็นอารมณ์ของการรอค่ะ แต่อีกคนนึงอ่ะ เป็นอารมณ์แบบอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะ เบื่อกับสถานการณ์อย่างนี้นะ ภาวะของชาวราศีสิงห์ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญกำลังวางแผนนะ ตัวตนของคุณกำลังคิดว่าฉันจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์แบบนี้ยังไง หรือฉันจะก้าวไปยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้ ถือไว้นะ ยังคงรู้สึกถึงคู่กรณี ยังคงรู้สึกถึงอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะทำอะไรนะ เพราะอะไรในความคิดของเขานะ ไปในความคิดของเขา ไพ่อัศวินขึ้นมาถึงสองใบเลยนะ คนคนนี้ก็ใจร้อนพอสมควรนะ ใจร้อนหรือมีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้คือนิ่ง แต่ความคิดของเขามันไม่นิ่งความคิดของเขามันมีเรื่องของการทะเลาะ ใช้คำพูดที่รุนแรง อารมณ์เหวี่ยงใส่กันนะ เรื่องงานที่มีปัญหากัน มันอาจจะเชื่อมโยงไปในเรื่องของงานด้วย เพราะว่าเป็นไพ่ไม้เท้าเนาะ ฉะนั้นมันก็บอกว่า เออรู้สึกแบบไม่สบายใจอ่ะถึงจะทำตัวนิ่งนะแต่ความคิดคือไม่สบายใจนะคะพยายามแบบใส่ใจไปกับในเรื่องอื่นๆนะพยายามใส่ใจไปในกับเรื่องอื่นๆนะให้ความสำคัญพลอยว่าไพ่ธาตุดินขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าหนักแน่นอยู่นะพลอยว่าชาวราศีสิงห์อะรู้สึกหนักแน่นรู้สึกให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะให้ความสำคัญยังคงนึกถึงนะทั้งที่อดีตที่ผ่านมานะคอยแก้ปัญหาเรื่องนี้เสมอๆหรือเขาอะเป็นคนที่เจ้าชู้เลยวนๆเวียนๆไปนู่นไปนี่นะไปนู่นไปนี่ไม่ไม่ ไม่พยายามเอ่อพยายามทำเหมือน แก้ปัญหาต่อเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆค่ะไม่ไม่มีความหนักแน่นเหมือนชาวราศีสิงห์เนาะชาวราศีสิงห์คือแบบตอนนี้ไพ่สีแดงคือพื้นเหลืองนะพื้นเหลืองแล้วชุดแดงหมดอารมณ์เลยอยู่กับอารมณ์ทั้งโกรธทั้งรักทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งโอ้สารพัดเลยค่ะนะยังคงถือไว้นะไพ่ของจิตใต้สำนึกยังคงเอ่อยังคงถือชาวราศีคู่กรณีไว้อย่างเต็มมือเลยนะคะในอดีตที่ผ่านมาก็ถ้าชาวราศีสิงห์เองจะพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้บ่อยๆแต่มันไม่ลงตัวหรือเขาเองอ่ะเป็นคนที่กระล่อนหมุนเวียนไปนู่นไปนี่ทำอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะไพ่แนวโน้มของชาวราศีก็เลยเป็นคนที่ตอนเนี้ยถึงนิ่งแล้วก็พักอะค่ะนิ่งแล้วเพื่อถอยออกมาก่อนเว้นระยะเห็นไหมแปดถ้วยถ้วยที่ขยับออกคือการเว้นระยะของความรู้สึกนะเว้นความเออเหนื่อยอะนะอารมณ์แบบเสื้อแดงเลยนะเสื้อแดงก็แบบถอยออกมาก่อนมาออกมาด้วยอารมณ์จะกลับหรือไม่กลับยังไม่รู้อารมณ์ประมาณนี้นะชาวราศีสิงห์ทีนี้มาดูคู่กรณีของชาวราศีสิงห์ค่ะ ได้ไพ่สี่ดาบเขาเองก็นิ่งนะต่างคนต่างนิ่งเลยฮะต่างคนต่างนิ่งนะฮะนิ่งไพ่นี่นิ่งนะนิ่งแต่ก็มีสิทธิ์ขยับได้เยอะกว่านะเพราะยังอยู่บนม้าใช่ไหมม้าก็ขยับง่ายหน่อยตกใจก็อาจจะขยับแต่คนเนี้ยนิ่งนะนิ่งลักษณะที่รู้ปัญหารู้อุปสรรคนะแต่ว่าเออขอพักก่อนยังไม่อยากยังไม่พร้อมที่จะสู้อะไรแอบสืบแอบส่องอยู่ค่ะแอบสืบแอบส่องคู่กรณีอาจจะแอบสืบแอบส่องของชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้นะฉะนั้นเขานิ่งก็จริงอะแต่ว่าความความคิดคือยังไม่หยุดอะค่ะคือแบบเออแค่ปล่อยเวลานะในความเอ่อความคิดเขาก็ยังนิ่งอีกนะเหมือนเขาอาจจะเคยง้อแล้วเขาอาจจะลงทุนลงแรงพูดอะไรไปแล้วทำอะไรไปแล้วแต่เขาอยู่ในภาวะของ เอ่อขอแบบประเมินก่อนคล้ายๆกันเลยนะประเมินก่อนว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะเพราะว่าความคิดนะความคิดของเขาเขารู้สึกว่าทั้งตัวทั้งความคิดมันนิ่งนะจิตใต้สำนึกบอกว่าที่เขานิ่งเนี่ยเขาอยากกลับเข้าไปนะเขาอยากเอ่อ อยากกลับเข้าไปหรือเขากำลังนึกถึงคนเก่าๆที่จิตใต้สำนึกบอกว่าคนเก่าๆเรื่องราวในอดีตมันส่งผลกับเขาหรือเขากำลังมองว่าอยากเดินออกอ่าเดินเดินให้หลุดจากปัญหานี้นะให้หลุดจากปัญหาเห็นไหมการที่เอ่อได้กลับมาเนี่ยกลับมาในที่นี้คือการกลับมาให้ปัญหามันคลี่คลายหลุดออกไปนะฉะนั้นไพ่ของเขาภาวะของ ตัวตนนิ่งจิตใต้สำนึกอยากจะขยับอยากจะทำอะไรนะในอดีตที่ผ่านมานะพลอยว่ามีคนที่อายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเขาความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนอายุน้อยเข้ามาแทรกนะมาแทรกหรือเขาหันหน้าไปทำกิจการงานอะไรสักอย่างที่มันเป็นการเริ่มต้นนะถ้าไม่ได้ว่าเรื่องของเอ่อบุคคลอื่นที่เข้ามาแทรกในเรื่องของความสัมพันธ์นะคนอายุน้อยฉะนั้นเขาก็ขมักเขม้นหันหน้าไปกำลังเริ่มกิจการงานอะไรแต่ตอนนี้ภาวะตัวคือไม่ไม่อยากขยับไปไหนอะค่ะยังยังอยู่ตรงนี้ พลอยที่พลอยบอกว่าอาจจะมีคนที่แทรกเข้ามาเพราะว่ามีพลังงานของ สิ่งใหม่ๆความรักความสัมพันธ์ถ้วยคือความรักความสัมพันธ์ที่มันเริ่มหนึ่งคือการเริ่มฉะนั้นมันเหมือนเขากำลังเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆอาจจะเป็นกำลังคิดจะกลับไปเริ่มกับคุณหรือตัวเขาเองกำลังเริ่มกับคนใหม่ๆแต่ว่าพอมันมีเด็กถือไม้มาพลอยก็เลยบอกว่าเขาอาจจะมีคนใหม่ที่เป็นคนอายุน้อยนะมีมีคนมีใครเข้ามาเนี่ยอาจจะสลับกันได้ว่าใครเป็นคนอายุน้อยแต่ว่ามันมีเรื่องของการเริ่มใหม่แล้วกันนะความสัมพันธ์ใหม่ๆคนใหม่ๆเด็กก็ได้นะคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทีนี้มาดูค่ะมาดูว่าชาวราศีสิงห์นะคุณรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่คะณตอนนี้ณเวลานี้นะตอนที่คุณเข้ามาเจอมาเจอไพ่ คลิปนี้นะว่าณปัจจุบันคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับคนคนนั้นคะ อืมขอดูหน่อยค่ะ The World เนี่ยฮะแล้วก็ไพ่ของ <laughs> ตัวตนมาแล้วนะตัวตนมาแล้วสามเอ่ออัศวินถือเหรียญแล้วก็หก เอ่อหกดาบค่ะ The World นะคุณอยากจะเคลียร์แล้วนะคุณอยากจะเคลียร์เรื่องเก่านะเรื่องเก่าพลังงานเก่าสิ่งเก่าๆอยากเคลียร์แล้วเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นมันต้องไปได้ดีนะมันต้องไปได้ดีมันต้องไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันต้องไปแบบ เออข้ามเรื่องเก่าๆไม่ได้อะต้องเคลียร์ก่อนแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีนะ The World คือการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีฟ้าใหม่สิ่งใหม่ๆโลกใหม่ๆอะไรที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆนะไม่อยากจมกับเรื่องเก่าแล้วนะแต่ภาวะถึงแม้ว่าอยากจะเคลียร์แต่ก็ยังไม่ทำอะไรอย่างที่พลอยบอกตัวตนนะยังไม่ทำอะไรนะเพราะว่ารู้สึกได้ว่า ทำได้มันก็ยังไปแบบทุกข์ๆอะค่ะเคลียร์ได้มันก็ยังเนี่ยมันมันคือเหมือนว่าอยากจะเคลียร์แต่มันไม่รู้มันจะเคลียร์ได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วไพ่สรุปมันบอกว่าเนี่ย คุณยังต้องไปด้วยกันคุณก็รู้ตัวว่าคุณยังต้องไปด้วยกันความรู้สึกของคุณคือไม่ว่าฉันจะเคลียร์ขนาดไหนไม่ว่าฉันจะพยายามขนาดไหนสุดท้ายมันก็ยังไปกันแบบเหนื่อยๆทุกๆทั้งปัญหาหรือเรื่องของมือที่สามด้วยนะคะเรื่องของมือที่สามด้วยนะคะก็ไปกันแบบเหนื่อยๆอย่างนี้ไม่รู้ว่าเรือจะจมไหมนะไม่รู้ว่าจะเจอเรือเรือจะจมลงหรือเปล่านะอารมณ์แบบนั้นเลยนะทีนี้มาดูคู่กรณีค่ะขอดูคู่กรณีรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศี สิงห์คะขอดูหน่อยค่ะ คนคนนั้นนะชาวส่องนะคู่กรณีของชาวราศีสิงห์ที่เข้ามาส่องชาวราศีสิงห์นะรู้สึกนึกคิดยังไงหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะไพ่สลับกันได้นะคะ Justice นะ Justice แล้วก็สี่ถ้วยนะเขารู้นะเขารู้ว่ามีคนต้องการความชัดเจนและรู้ว่าใครที่ชัดเจนกับเขาใครที่ให้ความรักความรู้สึกที่ที่แท้จริงและเขาก็รู้ว่าใครที่เขาควรเลือกนะ Justice ก็คืออาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วนะเรื่องของกฎหมายเรื่องของอะไรก็ช่างนะสิ่งที่ถูกต้องเขารู้ว่าใครนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนมันอาจจะยังไม่ไม่ได้ดั่งใจเขาไม่สบอารมณ์เขารู้สึกแบบเขามีตัวเลือกอ่ะเขามีตัวเลือกเขาอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาแต่อาจจะลืมคิดไปว่าอ่ะ คบกันมาแล้วระยะหนึ่งแต่คุณก็มาทำอย่างนี้มันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นว่าถ้าคุณมีตัวเลือกคุณก็รู้สึกว่าถึงจะแบบแม้จะให้ความชัดเจนกับคุณคุณก็ยังยังคงตัดไม่ได้เลือกไม่ได้ทั้งๆที่ก็ถือไว้นะแต่มันเป็นเด็กนะมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเราด้วยนะอาจจะเป็นเด็กด้วยหรือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นเด็กเป็นเอ่อพลังงานของการ ความความรู้สึกว่าถือที่ยังชัดที่ไม่ชัดเจนก็ไม่ใช่ว่าลืมถือไว้เบาๆแต่มองอีกอีกแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นการถือเอ่อมีมีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวให้เลือกความถูกต้องหรือว่าจะเลือกอะไรที่ดีต่อใจเป็นเด็กอ่ะอันนี้อาจจะเป็นความถูกต้องครอบครัวนะหรืออันนี้จะเป็นคนที่เข้ามาใหม่มาเติมเต็มอะไรบางสิ่งบางอย่างฉะนั้นให้เขาเลือกเขายังเลือกไม่ได้นะยังเลือกไม่ได้อารมณ์แบบนั้นเลยนะอารมณ์แบบนั้นเลยนะอาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาจริงๆนะความสัมพันธ์นี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณครึ่งเดือนหลังนะคะขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะนับจากนี้ไปนะวันที่เอ่อหนึ่งนะถึงสิบห้าสิงหาแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงขอไพ่หน่อยค่ะ เดทนะแล้วก็ควีนเหรียญนะเจ็ดไม้ Devil ตัดกันไม่ขาดค่ะเห็นไหมรักสามเศร้านะไพ่ Death ขึ้นมาการเลิกการจบนะแต่ว่ามาดู Devil พลอยรู้แล้วว่าเลิกในที่นี้คือเลิกอะไรจบในที่นี้จบคือเริ่มต้นใหม่จบแบบเลิกทะเลาะกันมาดีกันนะเป็นอารมณ์แบบเลิกทะเลาะกันมามาพูดมาคุยกันนะเพราะว่ามันยังทิ้งกันไปไหนไม่ได้อะค่ะไพ่ Devil ไพ่ Devil ขึ้นมาชาวราศี มังกรไพ่ Death ชาวราศีพิจิกได้นะธาตุดินก็มาอีกแล้วนะ The Lover ชาวราศีมิถุนเป็นใครก็ได้นะแต่พลอยว่าเออเห็นไพ่ก็อยากอยากเผื่อใครโฟกัสที่เรื่องนี้นะตัวตนอะไรเงี้ยเนี่ยไพ่ Death นะไพ่ Death บอกว่าจะจบนะจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เห็นไหมมีมีไพ่ของการตายเกิดขึ้นนะการตายแล้วก็มีพระอาทิตย์แสดงว่ามันต้องมีการจบบางสิ่งบางอย่างจบเรื่องเก่าไปแล้วก็ฟื้นเรื่องใหม่ขึ้นมานะจบแบบไม่ต้องไม่ต้องเคลียร์กันละยังไม่เคลียร์นะจบคือแบบ หายโกรธกันเฉยๆแล้วก็มาพูดคุยกันเพราะว่ามีคนหนึ่งอ่ะค่อนข้างหนักแน่นนะอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ที่ที่ค่อนข้างรักหนักแน่นนะถึงแม้จะรู้ว่าปัญหามันมีกำแพงมันมีเขาเองอาจจะเขาเองปกเอ่อไม่เปิดเผยไม่ไม่แสดงกับคุณได้ชัดเจนแต่คุณก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณจะสู้สู้แบบ สู้อยู่ฝ่ายเดียวอ่ะคุณก็ยังตัดเขาไม่ได้เพราะไพ่ Devil กับ The Lover เข้ามานะคุณพยายามที่จะตัดแหละแต่ว่าคุณก็ยังรู้สึกเสียดาย The Lover นะยังหาทางออกไม่ได้เดเอ่อ Devil ก็เหมือนกันมันยังมีความผูกพันหนี้สินหรือการเงินหรือลูกหรือภาระอะไรต่างๆที่มันยังคงพันละวันอยู่ตรงนี้นะพลอยจะบอกว่าไพ่ก็บอกบอกว่าอ่าจบนะ จบปัญหาณเวลานี้ มาเคลียร์กัน นะมาเคลียร์กันแล้วก็แต่มันไม่ไม่ได้เคลียร์ได้สมบูรณ์แบบนั้น จบเพื่อมาพูดกันนะตัดกันไม่ได้จบ ทะเลาะมาดีกันนะแต่ว่าเอาความชัดเจนบอกเลยว่ายังไม่ได้นะคะยังไม่ได้ มันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าหันหน้ากลับมาพูดมาคุยกันนะคะเพราะว่าพวกคุณน่ะมันยังตัดกันไม่ได้นะเห็นไหมไพ่ Devil กับ The Lover ขึ้นมานะหันมาพูดมาคุยกันค่ะแต่พวกคุณก็ยังตัดกันไม่ได้อยู่ดีนะคะอืมเพราะเพราะว่าตัดกันไม่ได้นั่นแหละถึงจะโกรธแค่ไหนถึงจะมีบุคคลอื่นแทรกเข้ามาความรักสามเศร้าของพวกคุณมันตัดกันไม่ได้ค่ะเออมีความลุ่มหลงกันอยู่มีความปรารถนากันอยู่นะมันตัดกันไม่ได้ความเชื่อมโยงอะไรบางสิ่งบางอย่างกันอยู่มาดูค่ะชาวราศีสิงห์นะ ไพ่ของคนคนนั้นค่ะถ้าคนคนนั้นบอกชาวราศีสิงห์ได้หนึ่งประโยคนะคะ ถ้าไพ่บอกว่าบอกคนคนนั้นบอกชาวราศีสิงห์ได้หนึ่งประโยคคนคนนั้นเขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์คะ ขอดูหน่อยค่ะ เขาจริงๆเขาอะที่เงียบอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเขาไม่นึกถึงคุณนะเขานึกถึงนะอยากได้รับการติดต่อแต่ว่าไม่ขยับไง ไม่ขยับรอนะรอเพราะว่าเขารู้สึกว่าบางทีเขาทำผิดอะโอกาสเขาเหลือน้อยมากนะโอกาสเขาเหลือน้อยมากคือเมฆที่อึมครึมเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าชาวราศีสิงห์อะเป็นอะไรอยู่อารมณ์ไหนตอนนี้นะคะเขาก็อยากได้พลังงานที่ดีเหมือนกันที่จะกลับไปเคลียร์กลับไปแก้นะเอออยากได้แบบ เออถ้าขอพรได้อะไรประมาณนี้ก็แบบว่าให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่ดีขึ้นด้วยการที่ มันเป็นภาวะเดิมอะค่ะนะคนที่คนที่ถูกกระทำก็ถูกกระทำอยู่ตลอดนะเขายังรู้สึกว่าเออนะขอขยายไพ่นี้แล้วกันมันค่อนข้างที่จะดูย้อนแย้งนิดนึงนะคะ อืมนะถ้าบอกว่าขอพรได้ <laughs> ขอพรได้ก็ขอให้คุณลดอารมณ์ลงหน่อยนะเพราะว่าเขาไม่ไม่กล้าเข้ามานะอยากจะดึงคุณไว้นั่นแหละนะแต่ว่าดูคุณอารมณ์แบบ อารมณ์แบบหมูดื้อมากเลยนะตอนนี้คือเขาเหมือน พลอยมองว่ามันไม่ใช่ดื้อในลักษณะนั้นแต่มันเหมือนกับว่าอ่าชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นผู้ถูกกระทำมาบ่อยแล้วสลับกันได้เนาะเออเหมือนกับว่า โดนกระทำมาบ่อยแล้ว แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า มีแรงแอนตี้เยอะค่ะ นางฟ้าก็นางเคยเป็นนางฟ้าก็หายไปแล้ว กลายเป็นคนเนี้ยที่ที่จะไม่ทนแล้ว ถ้าหนีได้ก็หนีอะไรเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเหลือโอกาสอีกน้อยนิด ถ้าขอพรได้เขาอยากให้เออฟังเขาหน่อยนะ ฟังเขาหน่อยนะ หรือว่าเขาอยากจะติดต่อ เขาอยากจะสื่อสารมาหาคุณอยู่นะคะ ไพ่ของคนคนนี้นะ แต่ว่ายังเลือกยังอยากอยากยังนั่งรอข่าวสารจากคุณอะคือเหมือนไม่กล้า เพราะว่าเหมือนไม่กล้าว่าตัวเองทำผิดแล้ว แล้วจะกลับมาเฉยๆ ก็ก็เลยไม่กล้าอะไรอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ ทีนี้มาดูว่า ถ้า ชาวราศีสิงห์พูดได้หนึ่งประโยค ถ้าชาวราศีสิงห์พูดได้หนึ่งประโยคอยากพูดอะไรคะ ทั้งๆที่ชาวราศีสิงห์บอกทั้งๆที่คุณก็รู้นะว่าคุณคือโลกทั้งใบของฉัน ฉันไม่ยอม คือฉัน ยอมเจ็บยอมทรมานอะแบกความทุกข์นี้ไว้อะแต่ก็ไม่อยากสูญเสียไปนะ ไม่อยากสูญเสียไปเพราะว่าเหมือนชาวราศีสิงห์อะรู้ว่าคุณเหมือนเหมือนเขาคนนั้นอะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชาวราศีสิงห์อาจจะมีกันมานานนะไม่เคยรักที่น้อยลงเลยแต่ว่าตอนนี้เสื้อสีแดงเนาะเสื้อสีแดงคืออารมณ์อะมันทั้งรักทั้งโกรธทั้งอะไรเงี้ยเออฉะนั้นจะบอกว่าวันหนึ่งถ้าฉันจะเป็นคนไปนะคนไปฉันจะเป็นคนแกะกุญแจนี้เองฉันจะเป็นคนปล่อยปลดปล่อยกุญแจนี้ออกไปเองเอ่อทิ้งด้วยทิ้งความรักไปเลยถึงแม้มันจะรักมากก็ตัดออกไปได้นะฉะนั้นไพ่ของความรู้สึกนะเป็นการว่า ทำไมปล่อยให้ปล่อยให้ฉันเศร้าอยู่คนเดียวทุกข์อยู่คนเดียวนะมีความสัมพันธ์ที่หลบๆซ่อนๆมีอะไรที่มันปิดบังนะไม่ไม่โปร่งใสอะนะทำให้รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์เองเป็นคนที่กลายมาเป็นคนที่รับความทุกข์หนักหนาอยู่คนเดียวอะค่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ชาวราศีสิงห์บอกนะสลับกันได้สำหรับใครที่เป็นผู้ถูกกระทำใครเป็นคนกระทำก็ดูเอานะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะก็เป็นแค่เรื่องราวโดยรวมมาดูค่ะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีสิงห์นะเรื่องราวจะเป็นยังไงขอดูหน่อยค่ะไพ่อยากบอกอะไรอืมความสัมพันธ์นี้นะ เอ่อความสัมพันธ์นี้ไม่มีใครปล่อยได้นะเขาคนนั้นถ้าคนที่คบซ้อนก็ยังคบซ้อนอยู่ดีค่ะถือไว้คนนึงเป็นครอบครัวเวลาพลอยมองไพ่เนาะครอบครัวเห็นไหมมีฐานรองรับนะมีมีไม้อ่ามีถ้วยอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างรับไว้นะฉะนั้นแสดงว่าเป็นครอบครัวแต่อีกคนนึงเป็นอะไรที่ดีต่อใจถ้วยคือความรักความสัมพันธ์ฉะนั้นมีคนที่ดีต่อใจอีกคนนึงก็เป็นครอบครัวฉะนั้นตัดไม่ได้เลยค่ะตัดไม่ได้เลือกที่จะนิ่งนะเลือกที่จะนิ่งรู้ถูกรู้ผิดนะรู้ถูกรู้ผิดแต่ว่าทำไปแล้วอะเบื้องหลังคือทำไปแล้วฉะนั้นบอกว่าอะไรนะบอกว่าอะไรฉะนั้นเขาเลือกที่จะนิ่งนะอยากจะแก้ไขเรื่องนี้อยู่นะแต่ว่าก็ยังทำไม่ได้ฉะนั้นไพ่บอกว่า judgment นะ judgment มันบอกว่า การปลดปล่อยนะไพ่ของบาปบุญคุณโทษมาเลยนะฉะนั้นคุณให้คุณคิดเลยว่าใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วนะวันนี้นะหันหน้าไปทำบุญไปทำสิ่งที่ดีคิดให้เรื่องดีๆค่ะแล้วไพ่ Judgment บอกว่านะคุณจะถูกปลดปล่อยเองกับปัญหาที่มีให้มันถึงระยะเวลาของมันนะให้มันนี่ให้ทำใจนะให้ทำใจนิ่งๆอย่าไปวิ่งตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้คุณนั่งนะไพ่ของการนั่งอยู่กับที่มีเลยนะวันหนึ่งนั่งนั่งจนเอ่ออาจจะไปสวดมนต์ไปทำอะไรก็ได้ที่ให้จิตใจสบายนั่งสมาธิก็ได้นะสุดท้ายแล้วอ่ะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อดวงคุณนะดวงคุณมันจะถูกปลดปล่อยเองชีวิตคุณจะถูกปลดปล่อยเองนะไปในทางที่อาจจะรู้สึกว่าอาจจะเลิกกันก็ได้อาจจะเลิกกันแล้วคุณก็จะไปเจอสิ่งใหม่ๆแต่มันก็สุดท้ายมันก็จะไม่คาราคาซังหรือกลับมาดีกันก็ได้แต่ไพ่บอกว่าคุณอย่าไปยึดติดอะค่ะไพ่พระเนาะก็คืออย่าไปยึดติดปล่อยปล่อยเวลาปล่อยให้สถานการณ์มันมันดำเนินไปแล้วเราอย่าไปวิ่งตามมันนะอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆอารมณ์แบบนั้นถ้าไม่ใช่นะไพ่พระขึ้นมานะ Judgment ขึ้นมาถ้าไม่ใช่คู่กันเดี๋ยวพวกคุณก็ได้เลิกกันอยู่ดีนะไพ่พระบอกว่ามันคือชะตาค่ะมันคือชะตามันมือคือบาปบุญคุณโทษมันคือเหมือน เอ่อสิ่งที่ทำมาเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นนะคะเนาะโอเคค่ะอย่าไปวิ่งตามเนาะอย่าไปวิ่งตามปล่อยผ่านไปเลยค่ะโอเคค่ะจบไปแล้วนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวอย่าลืมแอดไลน์มาแล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ